อัน เครื่องดูดฝุ่นไปติดขาโต๊ะ แล้วเฮียก็ดึงมาไม่ได้เด้อ เอาชนะมันสิลูกมันติดอะไรอยู่ก็ไปดูสิ เอ้าเก็บกินก่อน <laughs> เก็บกินของบนพื้นก่อน เออขยับมันสิลูก มันติดตรงไหนปั๊บขยับมันออกสิเออเออเออ หูหนทางเลยนะฉลาดนี่ปั๊บฉลาดเห็นไหมปั๊บทำได้เห็นไหม อ่าแค่นี้มันก็หลุดออกแล้วเห็นไหม อืม แล้วเปิดยังไง เปิดยังไง เออเปิดยังไง มันเปิดไม่ได้เหรอพี่ภูมิเขาถอดปลั๊กออกแล้วเหรอ ภูมิเขาถอดปลั๊กออกแล้วเหรอลูก
Ska man, jag är säker att jag ska göra det.
หาย
Okej, jag gör det. Vänta.
ปลั๊กหลวมมาภูมิถ้าอย่างนั้นอ่ะ อืมเฮียอยากมีส่วนร่วมเหรอเฮียจังไดนะ
Mamma, akta sig inte på bara ta, ta på kuddarna.
อืม อ่ะ อะไรมันยังมีอยู่เก็บเอาให้หมด โอ้ ชายปั๊บก็ได้ย้อนอยู่ตัวนี้ไหม เบิ่งตัวน่ะ ขยันเลยลูกบ้านนี้ หืม โอ้ยต่อไปนี้แม่ปูก็ไม่ไม่ต้องเหนื่อยแล้วลูกไม่ต้องทำงานบ้านแล้วแม่มีลูกชายทำงานบ้านให้ตั้งสามคน ไม่ใช่ดูทำเจ้าของนะลูกเด้อ เอาไปดูดพี่ภูมิดูดตูดไปเลย ดูดตูดตูดพี่ภูมิเลยเร็ว ไปเลยเร็วลูกไป ไหนทำความสะอาดพี่ภูมิสิทำความสะอาดพี่ภูมิก่อน อืม นี่คือคนบ่สบายนะคะ ปุ๊บปั๊บนี่ไม่ว่าจะป่วย จะไข้ สิหวัดสิไข้สิหยังก็ตาม ปั๊บบ่เคยซมเลย ปั๊บบ่ บ่ บ่นอนซมบ่หยัง บางเทื่อโตร้อนจัดถึงสามสิบเก้าสี่สิบเนี่ย ยังโดดเล่นยังแล่นเล่นยังยังยังตาใสแป๋วอยู่ อึด อึดอีหลีค่ะ อึดมึนทน บ่ค่อยงอแงบ่ค่อยกวนปานใดเวลาบ่สบาย อยู่ของเขาจั่งซี้ พอแล้วล่ะลูก ไปดูที่เท้าพี่ภูมิสิพี่พระพี่ภูมิเหยียบติดอยู่ พี่ภูมิเหยียบติดอยู่ไปดูดออกจากเท้าพี่ภูมิก่อนไป
Nej, gör det inte.
<laughs> โอ้ยประกอบกันยังไง เอาใส่ยังไง เอาวางลงก่อนพับ เออวางลงก่อน เออ แล้วก็ใส่อย่างนั้นดูดูดูนะ ถ้าถือขึ้นมา ถ้าถือขึ้นแล้วมันมันใส่ไม่ได้ก็เอาวางลงให้มันเป็นลาบซ้ำกัน ปั๊บบงโง่นะ ปั๊บฉลาดนะ เห็นไหมลูก เอาเข้าไป เออ เอาเข้าไปได้อยู่ เออ นั่นแหละ เข้าไปได้ไหม เออ นั่นแหละ มาถูกทางแล้วลูก ปั๊บเก่ง เก่งใครเก่ง อืม จะต่อ เออ เก่ง ลูกเก่งไหนใครเก่งยกมือขึ้นสิ ถ้าได้แล้วอยู่ ขนาดกินยาไปแล้วเนี่ย ยาลดน้ำมูกกับยาแก้ไอกินไปแล้วนะ ยานี่น่าจะออกฤทธิ์ให้ง่วงตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าเฮียปั๊บยังอึดอยู่ ยังยังไม่มีอาการง่วงใดๆเลย คือแม่นวางใจบ่ได้พู้นละมั้ง แม่เผยก็สิ ลูกก็สิเงียบสิเงียบก็สิไปหา ที่หลบ คอพับคออ่อนไปหาหม่องลี้นอนล่ะบัดทีนี้ ปั๊บเอ้ยปั๊บเก็บพี่ภูมิเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บลูก อ้วนเอ้ยอ้วนอ้วนเสร็จแล้วก็ไปเก็บไป